ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับเอ่อ Minecraft Hardcore กัน part ที่สองนะคะกับเอ่อสามหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวนะคะ yeah
สามหนุ่มหนึ่งสาว
สามหนุ่มตีบอยแบนด์
ใช่ครับ
<laughs> ผีบอยแบนด์
นมตีว่าแฟน
ก็อยู่กับ
พี่บอยแบนด์หรือเปล่า
อ่าผมก็สวัสดีด้วยนะครับผมยังไม่ได้สวัสดีนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
ตีบอร์ดแบนด์
ครับ
เด็กๆน้อยๆนะฮะที่น่ารักทุกคนจุ๊บๆนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อาจจะ
อ่ะ
<laughs>
ก็
No Name ครับ
ตอนนี้อยู่กับน้องขวัญ เค เอ็น เคซี
No Name ครับ
นะครับเช่นเคยแล้วก็ No Name แล้วก็
เนมครับ No Name ครับ
คุณ Tukzeedo นะฮะนั่นแหละ
เออนั่นไงแม่งไม่เคยจะเรียกกูไม่เคยจะเรียกชื่อให้มันถูก
<laughs> Tukzeedo
Tukzeedo
ถ้าอ่านดีๆนะ channel เขา
ซีโด
Tukzeedo ฮะ
Tukzeedo Tukzeedo
ๆไม่
แล้วชื่อ channel
ซีโด Tukzeedo
ชีวิตกูกูไปเปลี่ยนอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเปลี่ยนชื่อ channel
คือล้อกันเหมือนเด็กอะ Tukzeedo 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 เคยดูไหมฮะอันนี้แฟนฉันนะฮะโอ้หนังเก่านะอีนมโตเมียมึงหรืออะไรแฟนมึงอะไรอะมันเคยล้อกันนะฮะ
Tukzeedo ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> อารมณ์นั้นเลยฮะแบบล้อล้อกันเป็นเด็กนะ
ตัด
<laughs>
ตัดยางเราทำไมอ่ะแจ็คเอออะไรประมาณ
เอออะไรประมาณนั้นนะครับ
ทำไมดักแก่กันจังพวกคุณ
ก็มีแต่คนแก่ไม่ใช่โดยเฉพาะคุณขวัญนะแก่ที่สุดใน
อ่า
เอออาจจะอะ
คลิปนี้แล้ว
แก่ที่สุด
นี่การแก่ที่สุดค่ะไม่ใช่ฝันค่ะ
อายุประมาณสามสิบได้นะ
ใช
ปล่อยปะ
่
สามสิบ สามสิบล้าน
สามสิบล้านบ้าอะไร
<laughs>
ตลกไหม
สามสิบล้านปีนะฮะ
ทำไมปลาไม่กินเบ็ดอะคะคุณ
คุณไม่ได้เกี่ยวหรือเปล่า
เกี่ยวไม่ดีแน่เลยเนี่ย
เออต้องเกี่ยวเบ็ดครับ
ต้องเกี่ยวเบ็ดก่อน
<laughs>
แม่งอะไรวะเปิด
ถูกแล้วแน่
part มามันก็เอาอีกแล้วนะฮะโอ้โห สอนวิธีตกปลานะฮะเด็ก
ก็มันไม่กินจริงๆอ่ะ สงสัยน้ำมันจะน้อยไปหน่อย
ๆปลาเท่านั้นที่อยู่รอดนะฮะ
พยายามหลีกเลี่ยงลาวา
เฮ้ยสังเกตค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะจึ๊บอ๋อได้มาแล้วค่ะสามตัวค่ะเย้
โอเค เดี๋ยวเราไปลองขุดกันแถวนี้ดูนะฮะเผื่อว่าจะมีอะไรที่มันดีกว่านะฮะ
ผมเจอตัวกระยุกกระยุกด้วยค่ะแบบตัวอะไรไม่รู้อะขยุกขยุก
นี่เก็บถ่านไว้เก็บถ่าน
ยุคยุค
ให้เดาว่ามันคือตัวอะไรตัวขยุกขยุก
ไหนวะ
ขยุกขยุยหนุ่ยหนอนน้อยฮะหนอนแคท gaming เกี่ยว
ไม่ใช่ค่ะ มันคือตัวเอ่อปลาหมึกค่ะ
อ่าน
ของปลาหมึก
อ๋อปลาหมึกเกมนี้ผมว่ามันน่ากลัวแปลก
ขยุกขยุยมาก บอกเลย
น่ากลัวแปลกๆดูตรงปากแม่งน่ากลัวยิ่งไห
ๆใช่ตอนแรกผมเล่นครั้งแรกแบบผมนึกว่ามันจะกัดผมเว้ย
<laughs> เออผมก็กลัวเหมือนกันเออกลัวปลาหมึก
อ๋อเออใช่ใช่ จริงๆปลาหมึกเขาน่าจะให้เราฆ่าแล้วเรากินมันได้ด้วยเนาะ
ใช
ปลาหมึกนี่
่
มันจะได้แบบเออ
ขาขา ขานี่ตรงถี่เลย
<laughs> กระดึบกระดึบ
ไม่หรอกมันจะได้เพิ่มเพิ่มแบบอาหารหาอาหารด้วยไง
หาหาหาเนี่ย
อืมหาอาหารคือแบบเฮ้ยทำไมฆ่าปลาหมึกแล้วได้แต่ตา
ได้น้ำหมึกด้วยเอาไปเขียนอะไรไม่รู้ไม่เคยเขียน
อะไร จริงเหรอ
แผนที่ป่ะไม่ใช่
มันเอาไว้ย้อมสีขนแกะไหมอ่ะ
ไม่เคยเล่นขนาดนั้นอะ
แผนที่นี่มันต้องเหมือนใช้อ้อยป่ะกระดาษแล้วก็อะไรอะหมึก
เหรอ
ใช่ต้อง
มีด้วย
มั้งครับ
ใช้หมึกด้วยหมึกก็ได้จากปลาหมึกอะไรผม
อ๋อหมึกจะได้มาจากปลาหมึก
อืมผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
จริงๆปลาหมึกมันก็ต้องมีอาหารด้วยดิแบบเป็นเนื้อปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย เออ
กินซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อหมึก ทุกคนที่อยู่ข้าง
ใช
เกมนี้ไม่
บนนะฮะ
่
สมจริงนะ
ช่วยส่งเสียงบอกด้วยนะฮะว่าถ้าเกิดมันมืดนะฮะ
ยังไม่มืดอ่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ในเหมืองครับ
พี่กันปรับเช้าเหรอ
อะไรนะ
คือหมายถึงว่าปรับสว่างใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ในเหมืองไงผมไม่รู้ไงว่ามันมืดหรือค่ำอ่ะ
อ๋อ
งั้นผมก็จะควักขังตัวเองอยู่ในนี้แหละฮะ
เฮ้ยปลามาแล้วปลามาแล้ว เออทำไมไม่ได้
อะไรนะ
เมื่อกี้กระตุกกระตุกช้าไปหน่อยฮะโทษที
อะไรกระตุก
อ้าวไอ้เหี้ยเหล็กอยู่ตรงนี้ไม่ได้ขุด
อะไรกระตุก
กระตุก
โอ้
ตกปลาอยู่ค่ะ
โอ้ฮะ
คิดอะไรกันเนี่ยอุ้ย
คิดไอ้ไร
คิดอะไรอยู
คิดอะไรนี่
่ ลูน่าลูน่า
เออพี่พี่เปเป้เออแหลงภาษาตัวเองหน่อยดีคะ แหลงภาษา
สวัสดี สวัสดีครับน้องขวัญนะฮะ
น้องควัน
น้องขวัญนะฮะ
คนที่ไหนอ่ะ
อันนี้คือภาษาอะไรคะพี่
เอ่อภาษาแถบแถบเอ่อเป็นเป็นเป็น
ลาว
เป็นภาษาเด็กบ้านนอกนะ
ไม่ใช่เลย
ตาเขมร
ครับเป็นภาษาเด็กบ้านนอก
ก็ประมาณว่าเนิ่นๆนะครับใช่ไหมครับเอ้ย
ใช่ ผมผมจะไม่จะจะไม่เอ่ยชื่อจังหวัดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปพาดพิงนะครับ
เดี๋ยวพาดพิงจากที่ไม่ไม่มีใครครบแล้วเดี๋ยวทั้งจังหวัดจะรุมกระทืบใช่ไหมฮะ
อ๋อเดี๋ยวพาดพิงโอ้
ใช่ครับ
ลุงกัน
ผมผมเป็นเด็กกำพร้านะไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ย
จริงเลยฮะ
น่าสงสารจุงเบย
ชีวิตคุณมันน่าเศร้า
เรื่องมันเศร้าขอเว้าแป๊บหนึ่งนะ
เอ้ยไม่ใช่
เบ้าแล้วหายแหละอ่ะก็อาจจะหายก็ได้นะ
อาจจะหายเฮ้ยปลามาแล้วปลามาแล้วปลาแล้วอ๋อได้แล้วโอเคสี่ตัวพอแล้ว
<laughs>
ปรากฏว่า what a what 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 อะไรอะไรทำไมเสียงดัง
ปรากฏว่า
นี่
ซอมบี้ต้องอยู่ใกล้ๆเรานะตอนนี้
เฮ้ยจะมืดแล้วคุณ
จริงเปล่าครับอุ้ยซอมบี้อยู่ใกล้ๆด้วยปวดฉี่ขึ้นมาทันทีตอนนี้กำลังต้องรีบขึ้น
เฮ้ยแต่เราเฟลอย่างหนึ่งหรือป่ะ
อะไรฮะ
เออไม่มีขนแกะเลย <laughs> ไม่ทำเตียงเหรอ
เออว่ะ ไม่มีเตียงนอน
ไม่นอนเหรอ
แล้วเราจะอยู่รอด
ไม่มีการ
โอ้ยก็เหมือน
ได้ไหม
นอนอะไร
คืนแรกกันอีกอะ
คืนแรกคืนแรกคืนนั้นต้องขอโทษด้วย
คืนแรกที่แบบมันนั่งกันโหระหวาดระแวงซอมบี้กันเนี่ย
เฮ้ยของกินของกิน
มีปลาเดี๋ยวปลาไปเผาให้
อยากกินปลาจังเลยครับน้องขวัญ
อยากกินปลา
มากินปลาเลยนะเดี๋ยวหนูทำให้อะภาษาอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรเด้อเราก็พูดกันมั่วๆไปเด้อ
มันมัน
เออโอเคเด้อ
เออ
มันไม่ใช่ภาษาลาวเว้ยพี่มันมันเป็นภาษาอะไรวะ
มัน มัน
เป็นภาษา
สักอย่าง
คิดคิดกันเองเด้อ
อะไร พอแหล่งใต้ได้นะเนี่ยไม่ได้หรอกล้อเล่น
ไทยแหลงไทยแหลง
มันก็ไม่ใช่ภาษาใต้ด้วยนะจริง
มัน
แล่งตาย
ปลาสี่ตัว
เป็น
ได้เจ้า
ปลาสี่ตัวสำหรับคนสี่คนนะคะ
ๆอ๋อ เย้ได้มาหนึ่งตัวแล้วกิน
แบ่งกันนะคะแบ่งกันนะคะอย่าอย่าเอาเกินนะคะใครโกงกูตบค่ะ
อย่าเอาเกินนะฮะถ้าเอาเกินแล้วมันจะดกครับ
ดอก
เด
อะไรดอกครับลูก
อะอะไรผมไม่ได้พูดอะไรเลย
ไปดู
<laughs> ส่อแววกัน
กินเองไหม
ต้าอยู่ไหนอะคุณต้าอยู่ข้างล่างเหรอ
หมดแล้วแหละ
นี่ครับผมเอาหินมาฝากนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังเอาถ่านมาฝากอีกนิดหน่อยนะฮะ
ขวัญเอาปลาไปแล้วนะหนึ่งตัวใครก็เอาไปนะคะใครยังไม่ได้กิน
ผมกินไปแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วตัวเดียวพอ
เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ตอนนี้ผมได้เหล็กเพิ่มมาอีกนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะหกก้อนนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวจะแต่งตัวแล้วใส่ชุดเหล็กเกาะเหล็กมืดมืดว่าแต่มืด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 
เดี๋ยวเราจะทำการบูรณะบ้านใหม่ไหมคะ มืด
บางบางทีก็เอาไปใช้ทำอุปกรณ์ก่อนดีไหม
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมอยู่หน้าบ้านสองตัวปิดปิดกันปิดกันมา
แล้วใครเขามาตกปลาอะไรนะบ้าน คุณคุณ
บ้ามันจะคุณ
คุณคุณลองเอาเบ็ดตกปลาโยนแต่ผมเนี้ย
กดผิด กดผิดค่ะอะ
ไม่ไม่ไม่โยนแบบอ่าเดี๋ยว
นะ ที่จะโยนอย่าง
อ๋อ
เดี๋ยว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 ผมโยนเอง
เอามาดิ
กระชากกระชากหัว
คุณขวัญครับ
อย่าอย่าตายนะ
ฮัลโหล อ้าวไม่โดนอ่ะ <laughs> ตกเบ็ดคุณขวัญตกเบ็ด
ไม่ได้ค่ะ
มันตกเบ็ด
อะไร อย่าทำอย่างนี้กันหนูดิคะ ทำไมเด็ก
คุณ คือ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 เบ็ดของผมอะ
กระโดดข้ามเบ็ด
เอ้ย
เออเออ
ขอโทษขอโทษคือเบ็ดของผมอะพอคลิกขวาใช่ป่ะปล่อยเบ็ดใช่ป่ะ
อืม
เสียงแม่งมันยิงปืนเว้ย
อืม เอ้า
<laughs>
โคตรฮา แม่ง
ต้องโหไม่ได้แล้วต้องไปดูจอพี่กันซะแล้วแหม
แบบ
texture pack นี่เขาดีจริง
เอ้ยจริงเสียงแม่งยิงปืนจริงๆอะ ปังปัง
ต้าอยู่ไหนลูก
ๆเสียงเขาดีจริง
ต้าอยู่ไหนวะ
แสดงว่าเขาฉลาด
แม่ง
เนี่ย
ต้า
เบ็ดตก
เลือก texture
อยู่บ้าน
ปลาแม่ง
pack มาเอออยู่ข้างล่าง
ยังโหดเอาเอาเอาเบ็ดคืนนะครับเบ็ด
ๆต้าหิวเปล่าต้าเดี๋ยวเอาอาหารลงไปให้กิน
เอาไว้กับผู้ชายมันก็ไร้ประโยชน์นะเบ็ดเบ็ดตกปลา
ข้าวเพิ่มเยอะแยะ หมูเหมอ
อ๋อ
ต้าเอา
มีคนให้สเต็กมา
มีอาหารอยู่
ให้ผู้หญิงไปฮะเบ็ดตกปลา
โอเคค่ะ ให้ผู้หญิงทำงานนี้ใช่ไหม
ใช่ผู้หญิงก็ค่อนข้างที่ถนัดในการตกปลานะฮะเพราะว่าเอ่อนั่นแหละฮะ
ว่าอะไรคะ
<laughs> การตก
เรื่องการเกี่ยวเหยื่อเนี่ยเรียกว่าเป็น
นั่นแหละ
professional เลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ฮะ
ใช่เหรอ ขุดด้วย ไม่มีอะไรทำหากิจกรรมทำแป๊บ
เนี่ยฮะวันๆก็มาขุดเนี่ยนะมัน hardcore ตรงไหนอะถามจริง เรายังไม่พร้อมใช่ไหมยังไม่พร้อมที่จะลุยนะฮะเราต้องเล่นกันไปแบบให้แบบใส่ใส่เพชรทั้งชุดเนี่ยถึงค่อยไปลุยเนาะ
อ่า ใช
อย่าเพิ่ง่รีบอย่าเพิ่งรีบนะ
ชุดเพชรค่ะ
ใช
เดี๋ยวเที่ยงก่อน
่
อืมใช่เดี๋ยวเดี้ยงก่อนต้องต้อง
เราจะอยู่อยู่กันนานๆนี่ฮะเดี๋ยวทุกคนคิดถึงแน่เออ
ใช่นะคะเอาเอาแบบยาวๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่แบบยาวๆเลยสักแปดร้อย part อะไรเงี้ยนะ
ยาวใหญ่ๆเลยฮะ
ยาวใหญ่ใส่ใส่ไม่อั้น
อืม อาจจะ ทำไมพวกนี้หื่นกันจังวะ
<laughs>
เหนื่อยใจแป๊บ
เอาแบบ
ก็คือ
ผมหื่น
สาม
ตามขวัญไง
พี่หน้าเลยดูดิ อ๋อเหรอ
สามร้อย part
ตั้ง
เออ
รู้สึกเขินจุงเบยอะค่ะที่มีคนหื่นตามด้วยอะ
จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่หื่นนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่
เป็นคนสุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตน
อีที่พูดอย่างเงี้ยฮะนั่นแหละฮะ ทุกคนนะบอกเลย
อ๋อแต่พอเจอ KNCraZy เข้าไปหื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่แบบเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี
อืมเข้าเมืองตาหลิ่
โอ้ my
่
วต้องหลิ่วตา
เฮ้ยเจอ
god
ตาม
โอ้ยตายแล้วเจอเหล็กเหมือนกันแต่ว
เหล็กด้วย
you my eye John
่า ตอนนี้แตกแล้วฮะแตกครับ
เจอแล้ว เจอไปแล้ว อ้าว ทางไหนคือทางขึ้นนะ
นี่ครับทางนี้ครับ
เออ
เห็นผมไหมครับ
ผมงงทางฮะ
นี่ไง
อ้าว
เอานี่ No Name มันไม่ใช่
นี่ไง
เดี๋ยว
งงทางขึ้นแบบ
ทางนี้ครับทางนี้ครับเนี่ยครับ
ไหนวะ
ตอนนี้ใครมีเหล็กมั้งอะ
อ๋อ ทางนี้ทางขึ้น
เนี่ยเหล็กเหล็กเก็บไว้เต็มเลยฮะตอนนี้
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
มีอยู่ต้องไปเผาก่อน
เนี่ยเผาเหล็กแล้วเนี่ยฮะเผาอยู่
ผมขออันนึงนะผมขออันนึง
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขวัญทำเตาอีกอันนึงแล้วกันนะ เพราะว่ามันมาใช้กันทำไม
เนี่ยครับผมมีอยู่สามสิบอันในเหล็กอะ
สามสิบอันเลยเหรอ
โอ้โหคุณต้าทำชุดเกราะได้เลยนะคุณต้าเอาเลยจัดเลย
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
จริงจริง
จริงไหมเนี่ยโอ้โหไม่อยากเชื่อ
เออไปเอามาจากไหนเยอะแยะ
อย่างโหดอะคุณต้า
อ้าว
เนี่ยเอาไปดิ สร้างให้ผมด้วย
อ๋อ
ไหนวะเดี๋ยวขอดูหน่อย
ขวัญมีสิบเอ็ดอันอย่าแย่งนะในของขวัญ
สร้างเองดีกว่า
ไหนวะ
อย่าแย่งในของขวัญ
เอ็ดอันนี่อันนี้ในเตานี้ของผมนะฮะ
เออสิบเอ็ดอันพอ
เงินก็ขอเลยแล้วกัน
ค่ะ แบ่งกันเป็นสัดส่วนแล้วกันนะฮะ
ผมตักน้ำไปลุยข้างล่างเลยอ่ะเผื่อแม่งติดไอ้ที่นี่
อ๋อลาวาเหรอ
เออ
แล้วพรุ่งนี้ผมไปตัดไม้ให้นะครับผมคาบขวาน
เดี๋ยวเราทำการบูรณะบ้านใหม่ได้ไหมคะ
สร้างเหรอวะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้
ได้
ครับ
ผมจะไปตัดไม้เอาทำเป็นบ้านไม้ให้มันดูดีกว่านี้หน่อยนะ
โอเคได้ เพราะตอนนี้มันเป็นบ้านดินกากๆละ
บ้านดินกากด้วย
แล้วเดี๋ยวขวัญจะไปหาขนแกะด้วย เพราะว่าตอนนี้มีที่ขีบขนแกะแล้ว เอ้ยที่ตัดขนแกะ
คลิปแม่ คลิปทุกคลิปครับ
แหม ชอบขีบนะเราเนี่ย
ขีบ ใช่ค่ะต้องขีบค่ะ
คลิปให้ขาดเลยชับชับชับคลิปไม่ขาดเลยชับชับชับอย่ามัวเสียใจ
ให้ขาดได้
ร้องไห้อยู่เลยไปไปไปหาฟังนะครับเด็กๆครับ
ร้อง
เพลงอะไรวะ
ร้องเหมือน ร้องเหมือนเด็กเขารู้เรื่องด้วย เพลงอะไรวะ
<laughs> ไม่มีใครเกิดทันหรอกนะฮะ
เกิดไม่ทัน
เด็กก็จะงงว่าเพลงอะไรวะ
อ่าคุณต้าเกิดทันไหมฮะเพลงนี้
ไม่ทันนะ
จริงปะเนี่ย
จริงครับผมเกิดไม่ทันหรอก
เฮ้ยคุณโม้ละ
มันชื่อเพลงไงนั่นปะตัดให้ขาดเลยชับชับชับปะ
ใช่ฮะ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอะเพิ่ง
ประมาณแบบ
เคยฟังแต่
ได้ยิน
รุ่น
เพลงนั้นอ่ะพี่การพี่การฟังเพลงเนี้ย
เพลงอะไรฮะเพลงอะไรฮะ
ไปไป ไปลงนรกสุดที่รัก
โอ้โหเพลงนี้เขาดังอยู่นี่แล้วเพลงนี้เคยฟังว่า
จะลงโทษเธออะไร
ยอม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 มันข้าวมันไก่ งง
ไม่เคย
งง
เคยเคยอันนี้เคยได้ยินอยู่
ไอ้ที่ไอ้ที่ร้องมาเนี่ยผมเคยฟังทุกเพลงอ่ะ
เห็นป่ะเขา
เก๋ว่ะ
เขา
โอ๊กโอ๊กใครตีโอ้ย
มันจะโทษ
เขาดังจะตายสมัยนั้นนะโอ้โห
อย่าใช้ขวานตีหนูอย่าใช้ขวานตีหนูอย่าใช้ขวานตีหนูต้องใช้มือ
ตี
เจมส์ข้าวมันไก่อ่ะโอ้โหรู้จัก
เปล่า
ใช้ดาบเลยไม่ใช่ขวาน
ไม่เอาดาบรถ
เพราะมันไก่มึงเอามาแต่งเป็นเพลงได้
เออสมัยก่อนนี่เขาแต่งได้ทุกอย่างอ่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูขอทำเอ่อเดี๋ยวนะสิบเอ็ดอันทำเสื้อก่อนดีกว่าเสื้อเกราะ
คุณก็คิดดูสิคุณตาที่คุณลองเมื่อกี้มันแรงตัวนั้นตัวนี้มันแรงมึงยังมาแต่งอ่ะ
มันแรงมึงยัง
เฮ้ยกูจะโดนด่าไหมเนี่ยกูไปว่าทาทาทำไม เออคนคนแต่งเพลงดิเออไม่แต่ว่าเขาความคิดสร้างสรรค์นะโอ้โหทันปะวะ
อีกเพลงหนึ่งไอ้ไก่ไม่จ้าไก่อะไร
ไม่ทันละ
รีบชมเลย
นั่นน่ะ
อืม
ไม่ทันละ
เรามาคุยเรื่องแก่ๆกันนะ <laughs> เด็กๆก็จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ย้อนวัยไงย้อนวัยคืนสู่เหย้า
ก็
เด็กๆก็จะงงพี่ทำอะไรกันพูดเรื่องอะไรกัน
ก็เพื่อโอ้โหอันนี้คือประประประหยัดประหยัดทรัพยากรใช่ไหมฮะคือแบบคือแบบยังไม่มี
โอ้โหแอปไม่รู้เลย ขวัญเล่นแอปไม่รู้เลย
ยังไม่มีหัวใช่ไหมที่จะทำแบบเออเป็นกระจกได้นะก็เลยเอาทรายมาอุดๆไว้ก่อนตรงเนี้ย
ใส่มาอุดๆไว้ก่อน
ผมไม่ต้องสวยมากเลยครับ hardcore
เย้ตอนนี้หนูได้เสื้อแล้วหนูใส่เสื้อก่อนนะครับแย่
อุ้ยเสื้ออะไรอ่ะทำไมเป็นเขียวๆอ่ะ
น่ารักไหม อ้าวเสื้อนะ
มันเป็นเสื้ออะไรฮะเสื้อเหล็กเหรอ
เสื้อเจาะเออเสื้อเล็ก
อุ้ยผมทำบ้างดีกว่า
ก็มันเหลือตอนนี้ทำทำดาบไอ้นั่นไปแล้วแล้วก็ทำที่ขุดอะไอรอนไปแล้วก็เลยเหลือ
โอ้โหเนี่ยเขาก็เขาคราฟกันในนะเสื้อ
เดี๋ยวไปขุดใหม่แล้วใครมาทำแปลงผักในบ้านจะโตให้คุณไหม
เย้ผมผมทำเสื้อบ้างละนี่มีเสื้อใส่แล้ว
ไหนไหนคุณกันใส่ดิ
มีสไตล์อ่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะดูดิครับ
ว่า เชิดหน้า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 ทำหน้าหล่อทำหน้าหล่อทำหน้าหล่อ
น่ารักที่สุดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัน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 
ทำหน้าหล่อ
นั่นรอเลย
หันให้เห็นหน้าตัวเองก่อนนะฮะตอนนี้
ทำหน้าหล่อ
อุ้ยน่าหล่อจังเลยอ่ะดูสายตา
เมื่อไหร่มันจะเช้าวะ
ยืนด้วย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 
เดียวฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนให้มันดีๆครับโอ
ขอขอยืนข้างๆขอยืน
ไม่อยากใส่
เค
ข้างๆเดี๋ยวดูหน้าตัวเองด้วย
ครับ
โอ้โหเป็น
ชอบ
ไอ้ยาดูดีนะ
ทั้งคนหล่อคนสวยดูดีนะฮะ
ดีอะฮะ
สุดๆไปเลยนะฮะ
โอเคพอเลิกเล่นเถอะ
<laughs>
พอกันนะครับ
เล่นอะไรไม่รู้
โอเค
ชอบ
เรื่อง
เดิมของผมมากกว่า
อ้าวแล้วจิ้งจกแล้วมาอยู่ในห้องผมเนี่ยเขินนะ
ใช่ไหม
อาจจะ
เวลาผมแก้ผ้าทีนี่อายนะจิ้งจก
แล้วมีใครไปหาขนแกะอะไรบ้างเนี่ย
ยิ่งจบ ยังรอเช้าก่อนดิมันยังไม่
ยังเลยครับ
ไม่ใช่
เช้าเลย
เมื่อเช้าเนี่ยไม่มีใครไปหาเลยอะ
เมื่อเช้ายังค่ะเมื่อเช้าเราไปตกปลาอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ มันค่อนข้างที่น่ากลัวนะครับ
เราใช้เวลากับการตกปลาอย่างเดียวเลย
โอเค
เออเดี๋ยวดูก่อนนะยังไม่เช้าเท่าไหร่
ผมต้องทำ ดาบเหล็กครับเพื่อ เยสขวานโอ้โหโคตรเท่ใช้ขวานแล้วครับตอนนี้
เออ เออ
โอ้ยไม่ใช่ขวานตักไม้ครับขวานไว้จามหน้านะฮะ
ตาแป๊บ เหมือนไม่ทำหน้า
จริงๆนะฮะ
โอ้มันจะเช้าแล้วเย
โอ้โห
้
นี่มาลองกันไหมว่ามันจะเกิดไหม
สวย
อะไรหรือ
อะไรเกิด
ลองกันไหมว่ามันจะเกิดไหมไก่
อ่าเดี๋ยวลองฮะ
เกิดไม่เกิดอ่ะให้พนัน
ไม่เกิดอะ
ไม่เกิดครับ
ในสี่ตัวนี้เกิดไหม
ไม่เกิดอะ
ไม่เกิดครับ
ไอ้ขวัญว่าเกิด
เอาดิ
เกิด
ไอ้ลูกไก
ฆ่าแม่ง่
คุณอาจจะ
อย่า
แล้วเธอไปเคลี้ยงไข่อัดหน้ามัน
โอ้โหคุณคุณคุณขนาดเสียงไก่อะ <laughs> เสียงปลาไข่แม่งยังเป็นเสียงปืน <laughs> ใครก็ทำวะ เดี๋ยวผมคว้างบ้างอะสามตัวนี้จะมีอะไรจะมีเกิดไหมฮะ
เฮ้ยอย่า อันนี้ไก่หนูอันนี้ไก่หนูห้ามยุ่งนะห้ามยุ่งห้ามไก่ออกจากบ้านเด็ดขาดห้ามไก่ออกจากบ้านเด็ดขาดไก่
จะมีเกิดไหมฮะ คุณคุณขวัญนะครับ มาลุ้นหน่อยครับ
นะ ว่าอ่ะ
ผมมีสามใบครับคุณคิดว่าจะได้ไหม
มีสองใบไม่เกิด
สามสามสาม
ไม่เกิดไม่เกิด
ไงล่ะ
ไม่เกิด
ไงล่ะ
ไม่เกิด
ฝาใส่หัวคุณขวัญเนี่ย
ไม่เกิดอ่ะ กาก
เธอฆ่าไก่เหรออีชา
อย่าเยอะเยอะเยอะทำไก่
ฆ่าไก่อย่าแซวมากฆ่าไก่
ทำไก่
คุณกันก็ยิ่งชอบกินไก่อยู่
เฮ้ยมันเช้าแล้วหก
ใช่ครับ
เอาแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปไฟก่อน
งาน
ไก่นี่มันอร่อยนักนะฮะ
เดี๋ยวขวัญไปหาขนแก่นะคะ
นะฮะ
นะฮะ
โอเค
ไปตัดไม้
แยกกันคนละหน้าที่นะอืม
เอาไม้สีเดียวกันใช่ไหม
อ่ะฮะ
เออ
ตอนนี้นี่อาวุธเป็นเหล็กแล้วนะฮะโอ้โหพัฒนาการขั้นสุดยอดไปเลยแล้วติดอะไรวะ
ก็ดีค่ะ โอ้ดูดีแค่ตอนที่สองเราก็พัฒนาการแล้วว่า
อ๋อเจอแมงแมงแมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย
อะไรวะ
อืมเรียบร้อย
ก็แหกปาก
เหนื่อยใจจริง
แมงมุม แมงมุมฮะ
อย่างแหกปากอะ
เออผมขอโทษครับผมเงียบๆก็ได้ครับ
แมงมุมขยุ้มหลังคา
เรา
เหนื่อยกุนปลาครับ
ปลาสักคาราตาโลย
หมาหมากัดกระบุ้งก้น อะไรประมาณนี้
ใช่ครับ ผมเงียบๆกว่านี้ครับเดี๋ยวเด็กๆจะรำคาญ
พูดอยู่คนเดียวทั้งคลิป
<laughs>
เออ
อ่ะผมนี่เงียบสุดแล้ว
บ้าไม่เป็นไรอะพูดได้
เจ็บคอ
เธอ
วากไปตอนแรกเจ็บคอเลย
ทำไม
เธอกินปลาโชว์
มาไว้ตอนแรกเจ็บคอเลย
หวานน่ะ
อะไรคะ
เขาไม่ให้ผมพูดอ่ะ
ไม่หรอ
จุบทีจุบ
มั่ว
มัว
มั่ว
มัว
มั่ว
มัว
เฮ้ยเจอหมู
อะไรหมู
ฆ่าแม่ง
ทีหลังใช้เดนเดนเดนชิเต้นะครับคุณขวัญครับ
ตกปลาก่อน ปากหนูออกจะหอมอ่ะพี่
ปากนี่ค่อนข้างที่จะเน่าเฟะเนี่ย
ว่างี้ดิ ไม่เน่าอ่ะไม่เน่าฮะ
นี่ผมไปกับคุณขวัญดีกว่าไป
เออไปหาแถวนี้ดีกว่า
ตรงนี้มีกระดูกครับเก็บ
เฮ้ยนั่นไงคุณเมล็ดอันนั้นน่ะเมล็ดโคโค่อะไรนั่นน่ะ
ไหนครับโคโค่
สามารถเอาไปทำเป็นคุกกี้ได้อะเห็นปะบนต้นน่ะ
โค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 ไหนดูนี้
ไม่ใช่ นี่มาดูบนต้นดิ
นะครับบนต้นด้วย
นี่นี่ต้นนี้ต้นเล็กๆเลยก็ได้ขุดไป เราจะไปทำ
ทำอะไรได้ครับ
ทำคุกกี้
จริงเหรออันนี้ทำคุกกี้ได้เหรอ
ทำคุกกี้ได้ค่ะ ใช่ทำคุกกี้ได้ไปหาเด็กเยอะแยะ
โอ้ยไม่
ขี้
คุกกี้
คุกกี้ คุกกี้นั้นมีหลายอันคุกกี้นั้นมีหลายอัน ร้องอะไรของกู
คุกกี้นั่นแหละเพลงดักแก่เลยพี่กัน
เดี๋ยวนะ ไม่ม
ตัดไม้ด้วยดีกว่า
ีผมร้องมั่วมาดักกงดักแก่บ้าอะไรล่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
นี่ว่าเพลงดักแก่
ว่าผมกระตุกมากเลยว่ะมาตรงเนี้ยไม่ไหวละกลับดีกว่า
กลับก็ได้ค่ะ อาจจะเกินเออเขาเรียกว่าอะไรอะอืมแถวป่านี้มันโหลดเยอะ
โอ้โห
มันเป็นป่าดงดิบ
ตอนนี้ความหิวเริ่มคืบคลานมาที่พุงของกับผมนะครับ
เฮ้ยตายห่าแล้วพูดเรื่องเรื่องความหิว
ลืมดูใช่ไหม
อีกแหละ
เออ
โอ้โหไม่ไหวเลยนะคุณ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
แต่ผมมีของกินอยู่ไง
อ๋อถ้ามีของกินอยู่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ครับตอนนี้ผมวิ่งแล้วนะฮะผมไม่สนใจนะฮะผมของกินเยอะฮะ
แต่ถ้าไม่มีเนี่ยแหละ
เฮ้ยลืมไปผมลืมบอกอะไรบางอย่างคือผมเป็นคนที่หลงทางง่ายมากนะฮะ
โอ้โหอย่างนี้อยู่ด้วยกันได้เลยครับ
อาจจะ
ต
<laughs>
คนแก่ขี้หลงทางเนี่ย
อนนี้ผม ผมก็หลงนะโอ้ในบ้าน
คือผมไปไหนนิดหน่อยนี่แบบหลงเลยอะ
ผมเจอบ้านละ
ใส่จ้ะ
เกมนี้แม่งหลงทุกคนนะไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ย
เจอป่าดงดิบเข้าไปทีมันก็หลงแล้วจริง
อย่าปล่อยให้ฉันหลงและทุกเกียช่างแม่ง
ๆนั่นไงกูหลงแล้ว
ร้องได้เพลง
แต่
ใช่ครับผมชอบร้องเพลงอ่ะเอ้ยอันนี้เราเกี่ยวมาได้เลยใช่ไหมต้องใช้โฮอีไหมไม่ต้องใช่ไหม
อะไรนะโฮอีคืออะไร
โออีคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ย
โฮอีคืออะไร
ไอ้ที่ไงไอ้ที่ทำดินนะอ่านว่าเฮ้ย <laughs> What the <laughs> แม่ง
ไม่เดี๋ยว
มั่วแล้วว่าฟาร์มผิดอ่ะอายจังโดนด่าแน่เลย
ไอจังด้วย
ปลูกใหม่ก็ได้ครับ
อายคุง
<laughs> นี
อ่าตอนนี้ต่อนนี้เจอแต่ทะเลทรายบ้านกูอยู่ฝั่งไหนของฝั่งนู้น
เขามีคุงมีจังเนี่ยน่ารักจริงๆนะคุณนี่ นะผมผมฟาร์มผิดครับเขินอะไรฮะ
เฮ้ยคุณกันบ้านเราอยู่ตรงไหนอะ
บ้านเราอยู่ตรงนี้ครับ
หลงทาง
เราเราใช้มือตีได้เลยใช่ไหมฮะ
ตีอะไรคะ
ตีข้าวที่มันสุกแล้วฮะ
คืออะไร ตีไปเลยครับ
ตีได้เลยค่ะตีได้เลย
เย้ได้ข้าวแล้วข้าวกล้องคุณภาพดีจาก Gunnerism เนี่ย
โอ้อาหารรส
ขุดมาเป็นครึ่งชั่วโมง
คุณต้า
มาได้
ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
อีกแล้ว แม่งโหผมดูไม่ค่อยออกอะว่าอันไหนมันโตเต็มที่โตไม่เต็มที่นะโอเคไม่เป็นไร
ข้อเสียของการใช้
ต้องขอโทษด้วยนะฮะ
รีซอสแพ็ค อ่าได้ปลาหนึ่งตัวแล้ว
อย่าง
เพื่อการอยู่รอดเราก็ต้องกินปลาไปก่อน
ดื้อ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 นี่ครับผมรู้เลยว่า
โอเค
creeper เขาต้องแบบ ขุดอะไรไว้ให้ผมแน่ๆผมต้องขุดดำเนินรอยตามเขาลงไปนะ
ใช่เหรอ
ใช่มันเป็นแบบการวัดดวงนะฮะ
คุณต้านี่แบบเป็นคนเหมืองมากอะเหมืองจริงๆอะ
เซียน
เกี่ยวไหม
คนรู
ขุดอย่างเดียวอะ
ไม่ใช่ฮะต้าเขาชอบ
เรื่องรูรูอะไรเนี่ยเขาชอบนะ
ใช่เขาชอบรู
เพื่อทุกคนเนี่ยครับผมต้องเสียสละตัวเองเพื่อมาอยู่ในรู
เหรอ
เพื่อที่จะหาเพชรให้ทุกคนใช้โอ้โหี
น่หาเพชรให้ทุกคนใช้ด้วยนะฮะ
หล่อปะล่ะ
เพชรเลยเหรอเพชรเลยเหรอ
ทุกคนนะฮะทุกคนย้ำว่าทุกคนนะฮะ
ใช่ครับทุกคนนะครับทุกคนได้คนละเม็ดนะฮะผมได้สี่สี่สิบเม็ด
คน ขอบคุณค่ะ
มึงหาให้ได้ขนาดนั้นก็เถอะ
<laughs> กูยังไม่เจออะไรเลยนะขุดมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
นั่นสินะ
<laughs>
โหนี่มันทะลุนี่ วัดอะวัดวัด
รู้อะไร
มันทะลุมาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ มันคือบ้านของเรานั่นเองใช่ไหมไม่ใช่ป่ะ แล้วทำไมมันสว่างวะ
ขุดมั่วพี่กัน
อ้าวมีคน เอ่ออ๋อบ้านเรานี่เอง งงไปหมดครับตอนนี้
มันออก
รับเสียง
ออกอาการงง
อ๋อมาว้าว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 อืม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 เอาเหรอเอาเหรอ
ๆเฮ้ยระวังตาย ตอนนี้ไม่มีใครช่วยเคลมได้นะ
เอาเหรอ ตอนนี้ผมผมผมค่อนข้างที่จะถึกนะดีมากเลยที่ได้เสื้อมานะไม่งั้นแย่นะ
ต้องเคลมตัวเองไปก่อน
ตอนนี้เราเจอ skeleton เกิดอยู่ใต้บ้านเรานะต้องระวังตัวไว้ดีๆนะทุกคนนะ อุ้ยน้องไก่น้องไก่
เหรอ
กุ๊ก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  กุ๊กกู กุ๊กกุ๊ก
ใครเอาที่ขุดเดี๋ยวนะ
กู ฮะ
พี่เป้อยู่ไหนอะ
เอออยู่ข้างล่างอยู่ตรงบ่อน้ำข้างล่าง
อยู่ในใจเธอ
อ๋อพี่เป้ขอที่ขุดไอ้ดินหน่อยที่ขุดที่ที่ทำฟาร์มอะ
โอเคค่ะ เอาไปเลย
thank you ค่ะ
ที่ว่าจะมาทำฟาร์มข้างล่างนี้ไง
อ๋อก็ได้ก็ได้ได้
ก็เลยทำที่มันสวยๆหน่อย
ขวัญว่ามันไม่เจอแกะขวัญไม่กล้าวิ่งไปเดี๋ยวหลง
Farmer
อุ้ยอุ้ยน้ำแตก
น้ำแตกด้วย
จะ
น้ำแตก
<laughs>
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวกันเลยทีเดียว
น้ำแตกด้วย ไม่ค่อยโอเคเลยเนี่ยโห พูดจาแบบนี้ได้ยังไง
ไม่คือน้ำมันทะลักมาไง
ใช่
น้ำ
น้ำมัน
ก็
ทะลัก
ทะลัก
บอกว่าน้ำ
ด้วย
โอ้โหโหละโอ้โห
ทะลักก็ได้
จงหลั่งน้ำอมฤต
แถวนี้มันแหล่งเหล็ก
หลัง <laughs> จงหลังน้
เข้าในตัวข้า
ยังไม่หยุดยั้ง
อย่างเกรียนอ่ะ ไม่ค่อยจะเกรียนเลย
น้ำ น้ำอมฤต เป็นยังไงครับน้ำอมฤตบอกบอกลักษณะน้ำอมฤตหน่อยผมนึกภาพไม่ออก
<laughs> ใช่สีขาวๆขุ่นๆป่ะคะ
ฮะ นั่น
อันนี้เดาแบบมั่วๆเลยนะคะ
ำ แล้วทำไมผู้หญิงต้องตอบวะ
นมไงนม
รู้สีนะ
เพื่อสุขภาพนะฮะ
นั่นเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลาวาไอสัตว์ปิดปิด
โหคุณคุณขุดไปเจอลาวาเลยเหรอ
ปิด
เยสคุณต้องเจอเพชรแน่เลยอ่ะใครเจอเพชรก่อนชนะแน่
โอ้โห
ชนะเลยนะ
ชนะยังไง
มาเป็นเด็กเลยชนะ
แล้วแล้วคิดดูอีกคนอื่นเอ้ยแล้วสรุปจะทำบ้านไหมเนี่ย
ใช่ครับ เออว่ะลืมไปเลยว่าเคยจะทำบ้าน
ขวัญขอเอาเป็นบ้านไม้ไม้อันนี้ได้ไหมไม้เนี่ย
ไม้อะไรก็ได้ครับไม้
ไม้ที่มันเป็นสีขาวอะค่ะที่มันจะเขียนว่าไม้เอ่อ
ไม้ตะเคียน
โอ้มันหายากอะคุณผมตัดแต่
ไม้
ไม่ยากนะเยอะแยะไปอยู่ตรงนู้นเห็นปะ
สิ
งั้นผสมกันก็ได้
จะสวยเหรอ
ต้นไม้ก่อน เออน่าเดี๋ยวค่อยดู
ไหนอะไม้ไม้ตะคึกไหน
ไม่ตะ
ไม้ที่มันสีขาวๆอะค่ะคุณต้นขาวๆอะ
โอ้โหตายแล้ว
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิล
Apple
yeah
Apple
แอปเปิล
What the What the What the What the
ว่าเดอะอะไรเหรอ
What the What the อ่าเดี๋ยวผมปักไฟไว้นะเพื่อเรียกเรียกร้องความสนใจนะ
ว่าเดอะคืออะไรเหรอ ไม่หรอกจำทางไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับคนแก่ก็เลอะเลอะเลือนๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงจะไปหาแกะให้นะหลานๆนะฮะ
งั้นนะคนแก่ตกใจ โอเคฮะ
อีกสักพักหนึ่งนะฮะเอาเอาเอา
คุณลองเอาที่ขีบไปไหม
คุณลองขีบดูไหมฮะ
แบบแบบแบบไม่เออจะ อุ๊ยเขินจุงเบยอ่ะเราเจอบ้านใครก็ไม่รู้อ่ะ
บ้านใครอะ
ใหญ่มากเลยฮะ คุณคุณขวัญมาดูเนี่ย
บ้านใครก็บ้านเราก็มีอยู่บ้านเราอะ
ขวัญตามผมมา
ไหนทางไหน
ทางเนี้ยครับ
เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มันมีฐานหินนี่
ไหน
ทางเนี้ยครับ
หว่าแล้วกูกบมาทำไมเนี่ย
อ๋อโอเค
นี่ครับ
โอ้ว้าวว้าวอะไรเยอะ
ทางนี้ครับ
ไหนอ๋อไหนอ่ะเห็นแต่ต้นไม้น่ะ
เนี่ยครับ
โอ้
ผมพยายามจะมามองแกะโดยมุมมองอันกว้างไกลเนี่ยแต่ว่า
ติด อะเจ๊อะเด
แต่ว่า
เฮ้ยพวกเธอ
อะไรวะ
เรารอดแล้ว
อ๋อ
เราเจอหมู่บ้าน
อะไรครับ
เอ็น พี ซี นะ
ยูฮ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
รอดแล้ว
ตามมาเลยครับมันจะมีไฟปักอยู่ครับผมปักไว้
เดินมาค่ะ
โดเลยครับ
เรียบร้อย
โดพืชพันธุ์ธัญญาหาร
โด
เผาบ้านมัน
อย่าโหดดิ
ทำลาย
สวัสดีค่ะคุณลุง
แล้วกู
มาคุย
ไหนฮะ
ทำฟาร์มแล้วกูทำฟาร์มไว้ที่นี่เพื่อ
กับเขาก่อน
ฮัลโหล
มาคุยกับเขาก่อนสวัสดีค่ะ
อ๋ออ๋อคุณใช้ภาษาเขาสิอ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นเลย อ๋ออ๋อ
อ๋อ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 
อ๋อ
อยู่ทางไหนวะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเอ่อ
อ๋อ อ๋
ตัดป่ามาค่ะป่าป่าอยู่หลังบ้านเราอะไอ้ที่อยู่ข้างๆบ้านเราอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันจะมืดแล้ว
หุยดูดิเขาปลูกข้าวเยอะมากอะ
เออสบายแล้วเรา
ดูดีอะ
เฮ้ยถ้าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีที่นอนแล้วคุณไปหา เอ็น พี ซี ถ้าซอมบี้เกิด เอ็น พี ซี ตายหมดเลยนะ
ใช่งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าป่ะ
ไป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  ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเราค่อยมาเยี่ยมเขาตอนเช้า
ลำลาวก่อนดิฮ่าฮ่า
อ้าว
ฮ่า
อ้าวอ้าวอ้าวบ๊ายบาย
ฮ่า
ไปแล้วกลับบ้าน
ชีวิต
ขโมยข้าวขโมยข้าวเขาอะ
อ่าเที่ย
เดี๋ยวค่อยมาขโมยวันหลังครับ
อาจจะ เดี๋ยวค่อยมาขโมยวันเช้าแล้วกันวันเช้าเออวันเช้าตอน
วันเช้า
วันเช้า
เช้า
เอาละครับตอนนี้วิ่งสู้ฟัดกลับบ้านอย่างเดียวนะฮะ
กลับบ้านแล้วเร็ว
โอ้ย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 
มีการรอหนูด้วย
ถือขวานขึ้นมาครับ
ถืออยู่อ๋อนี่นี่ นี่ดาบเลยดาบ
ไหนครับดาบคุณเย้ใช้ขวานเหมือน
นี่ดาบ
รอผมก่อนได้ไหม
กันเลย
ดาบไอรอนดาบไอรอน
นะครับเรา
นะคะโอเคค่ะเราถึงบ้านแล้วโห
เข้าบ้านอย่างมีความสุขนะฮะ จน
บ้านแสนสุข
โอ
สอง part แล้วก็ยังไม่มี
้ ใช
เตียงนะฮะ
ไม่มีอะไรเลยน้องไก่จ๋าคิดถึงแม่ไหมโอ้โห
่ part สองนะ part สองก็ได้อืมถึงเวลาแล้วแหละถึงเวลา part สองจบละ
ใช่ครับ
ถึงเวลาจบ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
แล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เย
ไม่ได้พูดอะไรเลย
้โอเคนะคะ
อยู่คนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมถามเนี่ยเอ้ยผมผมบอกทุกคนไว้ก่อนนะถ้าเกิด เอ้ยใครใครเขายิงอะไรวะ ถ้าเกิดใครเขาต้องการอยากจะเห็นเทเลทอบบี้นะเอ้ยเห็นดวงอาทิตย์ในเทเลทอบบี้นะให้สอบถามคุณขวัญได้เลยนะครับ
ไม่ได้ยิง
อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า เมื่อเขาเปิดปุ๊บแล้วคุณก็จะรู้เลยครับว่าหน้าผากเขากี่เซน
<laughs>
อะไร
นะ
โอ้โห
เกี่ยวอะไรกับคลิปวะเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้
พูดกันอย่างนี้อ่ะ
โอเคพอจะสามสิบนาทีแล้วครับ
โอเคค่ะเราก็จบ Minecraft Hardcore กัน part ที่สองไปก่อนนะคะ
ครับ ก็จบไปก่อนนะครับแค่นี้นะสวัสดีครับ
ครับ
ติดตามผมด้วยนะครับ
สวัสดี ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ว่าจะเจอเพชรหรือเปล่า
<laughs> ก็ต้องขอบคุณ timer ด้วยนะ <laughs> หน่วย timer
โอเคบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
This is how I roll. This is how I roll.